นะครับเนาะนะครับเมื่อนี้ โอเอนะครับมานะครับมา
ก็
มานะครับ
ไม้แจ่มดี
กราบไหว้แม่นะครับเนาะ ในเนื่องนะครับวันสำคัญแห่งชาตินะครับสิบสองสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยนะครับ หกสิบหกกันแล้วนะครับ
แม่ก็สิสูนก่อน
กับบ่แม่นแต่แม่ของนะครับฝ่าหลวงนะครับของปวงชนชาวไทยนะครับเนาะแม่ของทุกๆคนทุกๆท่านนะครับก็ได้กราบได้ไหว้อย่างเช่นเดียวกันนะครับเนาะนะครับ
แม่ก็สิสูนก่อน
คุณพ่อแม่นี่นะครับยกขึ้นไว้เหนือหัวนะครับเนาะนะครับ
อืมคนเรา
คันลืมนะครับคุณพ่อแม่นี่ก็คือนะครับ ลูกผู้นั้นนะครับสิบ่ได้ดิบได้ดีสิมีแต่ความหมองความใหม่นะครับสิบ่เจริญก้าวหน้ากันแล้วกันนะครับฝากไว้เจริญสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะกับคลิปนะครับวันที่สิบสองสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยนะครับหกสิบหก ในค่ำคืนนี้นะครับเนาะสองทุ่มกว่าๆนะครับจะเข้าสามทุ่มกันแล้วนะครับ
สี่ทุ่ม
มึงถามยาย อันยายอายุเท่าไหร่หรอ
เจ็ดสิบสามค่ะ